สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 497 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวไก่ไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยเนาะก็เป็นชุดไก่ตึงๆนะครับซึ่งนะครับไอ้กางเกงตัวนี้นะครับที่พี่ท็อปใส่อยู่เนาะมันยังไม่เข้าเซิร์ฟด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าตอนสุ่มแชทโลกไปนะครับจะมีคนทักเรื่องกางเกงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็วันนี้ครับบอกเลยท่าทางที่จะไปนี่ตึงแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่ามีท่าอะไรบ้างรู้นะเมื่อกี้ดูกันไม่ทันนะครับแล้วก็สำหรับ EP นี้พี่ท็อปยังใช้ชื่อสมอนสีหมีเห็นอยู่นะครับทุกคนห้ามผวนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ rank แดง3ดาวเนาะก็แต้มเท่าเดิมนะครับ 4,294 นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็มีตามนี้เนาะจะเป็นในส่วนของทรงผมเนเตอร์และก็ครับจะเป็นในส่วนของนี่เลยลืมชื่อแล้วนะครับทุกคนลาย paint หน้าเนาะบิสซาดอะไรสักอย่างนะครับทุกคนไอ้ที่ว่ามันคือวาจาคำสาปอะไรสักอย่างนี่แหละลืมแล้วนะครับทุกคนก็ใครจำได้ก็บอกได้นะครับและก็จะเป็นในส่วนของเสื้อ Heroic Season 24 และก็จะเป็นกางเกงวัยรุ่น taste ดีนะครับทุกคนก็เป็นกางเกงวัยรุ่น taste ดีเนาะตึงๆนะครับแหมวัยรุ่นถูกใจเลยดิบอกเลยกางเกงตัวนี้และก็เป็นเท้าเปล่านั่นเองนะครับทุกคนก็แต่งตัวไปตึงๆเนาะและก็สำหรับ EP นี้ท่าทางก็ตามนี้เนาะท่าปักธงครับ ตึงๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นนี่เลยท่าบีบอย ยาลูกโคตรหล่อโคตรเท่แล้วก็จะเป็นท่าใหม่เนาะอันนี้ก็เข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับก็เป็นท่าปืนเลเวล8นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็ MP40 นะครับแล้วก็ต่อด้วยลูกซองสกอร์ปิโอนี่เลยตึงๆแมงป่องยักษ์เย็ดแค่
Nope.
โคตรหล่อโคตรเท่แล้วก็นี่ท่าทอมสันแล้วก็ลูกซองควงนะครับนี่ตึงๆบอกเลยชอบท่านี้มากแล้วก็จะเป็น MC A1 หล่อๆเท่ๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่านี้เลยฟาร์มาตึงๆนะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในตี้แชทโลกกันแล้วนะครับเปิดไมค์คุยกับสาวดีกว่านะครับผมมาเจอสาวแรงแดง3ดาวอย่างตึงเลยนะครับและคือชื่อเขาโคตรตึงอ่ะตบคอมช้อปปี้เย็ดเค อย่างตึงเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิจัดไปเฟี้ยวๆฮัลโหลครับสวัสดีครับ
Nope.
ไออ่ะ
เฮ้ยเล่นด้วยได้หรือเปล่าครับพี่สาว
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นแรงก็ได้ครับพี่โหอย่างตึงอะพี่อะ
อืมคิดก่อนไม่ค่อยอยากเล่นเลยอ่ะ
อ้าวทำไมไม่อยากเล่นอะครับพี่ขี้เกียจเหรอ
เบื่อใช่ขี้เกียจช่วงนี้
อ๋อเย็ดเคเฮ้ยทำไมพี่ตึงจังเลยอะครับพี่
ธรรมดาคนมันตึงอะนะ
เย็ดอย่างเอาอย่างเอา
ไอ้เหี้ยกดท่าอีกแล้วมันกระตุกไอ้สัตว์เมียกดดิ
อะไรนะครับพี่ท่านี้เหรอ
เออมันกระตุกไอ้เด็กเปรตกดอยู่นั่นแหละ
อ้าว เดี๋ยวนะพี่มาด่าผมว่าเด็กเปรตทำไมนี่
มันจริงอ่ะกดอยู่นั่นแหละควายกระตุก
เฮ้ยผมกดทีเดียวเองพี่เดี๋ยวใจเย็นก่อนดิ
กระตุกจริงอย่ากดเลยเนี่ย
เฮ้ยคอมพี่กระตุกเหรอพี่
แล้วเป็นไรแล้วไปคุยอะไรอ่ะ
เอ้า
เกี่ยวอะไรกัน
เดี๋ยวแล้วพี่มาด่าผมไหมนี่
อยากด่าไง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรอะเมื่อกี้เสียงใครอะ
เป็นควายอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ
เออแล้วไปคุย
เฮ้ยเสียงใครอะครับที่กระซิบอยู่เนี่ย
วัวมาด่ามันดิไอ้เหี้ยไอ้เด็กเปรตเนี่ย
ทำไมอยากโดนกูด่า
เออคนตีนอ่ะ
เอ้า
ทำไมมันทำอะไร
เดี๋ยวนะ
มันโดนมันด่าเขาไงเมื่อกี้
ที่เป็นแฟนกันเหรอ
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย ไอเด็กเคียนี่มาจากไหนนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วพี่มาด่าผมกันทำไมเนี่ย
เอาแล้วมึงเป็นไรนี่มึงเข้ามามึงเป็นไรนี่
เอ้าไม่ผมเข้าแชทโลกมาแล้วแฟนพี่มาด่าผมเนี่ย
อ่ะแล้วมึงไปทำอะไรเขาด่า
เอ้าผมกดท่าเนี่ยแล้วเขาบอก
เอาแล้วมึงกดทำไมอ่ะ
กระตุก เอ้าผมกดเฉยๆแล้วแบบว่าเขาก็มาด่าผมว่าเด็กเปรตเนี่ย
เอามาสมควรโดนด่ามึงกระตุกอ่ะมึงกดนั่นน่ะ
เอาก็ผมไม่รู้ไงครับพี่ชาย
โอ้โหโง่จัดเลย
เฮ้ยแล้วแฟนพี่เขามาด่าผมแบบไอเด็กเปรตนะตกใจหมดเลยเนี่ย
ก็มึงมันโง่อ่ะกดแค่นี้แล้วมันกระตุกมึงยังไม่รู้เรื่องเลย
จริง
เอ้าแล้วแบบมีสิทธิ์อะไรมาด่าผมเนี่ย
ห้องอยากด่าห้องพวกกูก็สร้าง
จริง
เอ้าอันนี้พี่เล่นเกมอยู่ด้วยปะเนี่ย
จะเล่นไม่เล่นเรื่องของกูนะมึงเสือกอะไรเนี่ย
เอ้าเหรอนึกว่าพี่ยืนอยู่ในเกมด้วยเนี่ยเพราะว่าไมค์ผมมันไม่กระพริบไงในคอมอ่ะ
ตัวผู้ชายอ่ะ
ตัวผู้ชายคนไหนพี่มันมี2ตัวเลยอ่ะ
ตัวไหนก็ได้อ่ะ
เอ้ยครับพี่โหแล้วพี่จะมารุมด่าผมทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะรับไม่
เออดู
เฮ้ยผมจะร้องไห้เลยเนี่ยผมจะร้องไห้เลยเนี่ยพี่
ได้อ่ะ ไอเด็กเฮียนี่รับไม่ได้เลยฮะดูดิ
โอ้โหสภาพนะพี่เนาะ
เออเป็นไรอ่ะแล้วมึงเป็นไรอ่ะไอ้กดหาพ่อมึงแอคหาพ่อมึงอะ
เปล่าครับพี่ เอาแล้วด่าพ่อเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
แอคอยู่นั่นไหนไอ้วันๆเนี่ยสันดานไอ้เหี้ย
พี่ไม่มีพ่อปะเนี่ยมาด่าพ่อคนอื่นเนี่ย
ทำไม ทำไมอะ มีแต่กูอยากด่าพ่อมึงอ่ะ
โอ้โห
มึงมีคนเดียวไงไอ้ท่าพวกเนี้ยมึงมีคนเดียวอ่ะกูก็มี
สภาพโอ้ยสภาพเนาะพี่เนาะเกิน
ทำไมอ่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยละกันนะครับผมมันบอกว่ามันมีท่าเหมือนผมเว้ยจัดไปทุกคนปักธงเลยละกันนะครับมา1 2 3จัดไปเฟี้ยวๆตึงๆเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิ เฮ้ยเนี่ยพี่บอกพี่มีท่าแบบผมไม่ใช่หรอพี่มีท่านี้ปะ
มาดิ
ทำไมอ่ะ แอ๊กไอ้เหี้ยมึงเช่ามาวะเนี่ย
โอ้โหร้องเช่านะพี่เนาะสภาพจังเลยอะ
มีแค่ของฝีมือมีเออมึงนะ
โอ้โหเฮ้ยพี่ทำไมเสียงพี่โคตรแก่เลยวะ
เสือกเหี้ยอะไร
อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่อายุเท่าไหร่เนี่ยบอกได้ปะ
ทำไมเสียงเหมือนพ่อมึงปะเนี่ย
เฮ้ยใกล้ๆเฮ้ยเออใกล้ๆพ่อผมเลยเฮ้ยใกล้ๆแบบเสียงพ่อผมเลย
กูเนี่ย ผัวแม่มึงเนี่ย เนี่ยกูผัวแม่มึงเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ฟังดิแบบผมแบบใกล้ๆแบบเสียงพ่อผมเลยเสียงพี่อะแม่งอย่างแก่อะพ่อผมแม่งเกือบ50อะพี่
เอาเหรอ เอาเหรอมึงเรียกกูดิป๊าป๊ามึงเรียกดิป๊าป๊าอย่างเงี้ยเรียกดิ
เออ เอ้าเรียกได้ไงพี่พ่อผมตายไปแล้วพี่จะให้ผมเรียกเหรอ
เอา ตกกลัวอะไรพ่องตาย
เอ้าพี่รู้ได้ไงเนี่ยโคตรว้าวเลยอะ
พ่องตายพ่องตายพ่องตาย
ปากพี่อย่างแซบเลยอะเดี๋ยวนะปากพี่อย่างแซบเลยอะพี่
<laughs> อยากชิมอย่างอื่นนะอย่างอื่นก็แซ่บนะ
อะไรเหรอครับพี่
อย่างเช่น ส้นตีนกูเนี่ย
เย็ดเข้
แซ่บนะมึงลองชิมไหมล่ะ
เอาว่ะเฮ้ยส้นตรงส้นตีนด้วยว่ะพี่ทำไมปากหมาจังเลยครับเนี่ย
<laughs> มึงรู้ไหมลูกปืนไม่มีตามึงรู้ป่ะ
เฮ้ยถ้ามันมีตามันก็แปลกแล้วครับพี่ลูกปืนอะปัญญาอ่อนเปล่าลูกปืนมีตาเนี่ย
เออมันจะเข้าหัวมึงอะสักพักอะ
ใช่เปล่า
จริง
เย็ดเข้อย่างตึงเลยว่ะพี่
กูรำคาญไอ้เหี้ยเนี่ยแอกขาแม่งอะ
เอ้าแล้วพี่ด่าผมหาแม่เหรอ
เออมันคุยเลย
พี่เหงาเหรอพี่เหงาปะเนี่ย
เอา เอากับกูสักยกไหมสักยกกับกูไหมเนี่ย
เหงาปะเนี่ยเฮ้ยพี่คอมกากปะเนี่ยแบบกดท่าแค่เนี้ยกระตุกอะไรเงี้ยคอมกากปะเนี่ยใช่ไหมคอมกากใช่ไหม
มาได้ปะ มึงกดทำควยอะไรล่ะแล้วมึงกดทำควยอะไรล่ะกลางไม่กลางมึงก็เรื่องกูปะคอมกูปะแต่
อุ้ยคอมอย่างกากเลยเชี่ยร้องตบคอม Shopee อย่างตึงเลยว่ะ
คอมมึงอะคอม Shopee ไอ้เหี้ย
โอ้โห ร้องตบคอม Shopee เนี่ยมาตบคอมผมนี่มาดิมาดิมาดิ
กูจะตบมึงเนี่ยตอนเนี้ย
มาดิมาดิมาตบคอมผมดิมาดิมาดิมาดิ
ลูกปืนไม่มีตาเนี่ยเดี๋ยวพุ่งเข้าหน้ามึงสักพักอะ
ลูกปืนปัญญาอ่อนที่ไหนมีตาว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่าพูดมา
มึงออกไปสร้างไปมึงออกไปสร้างไปมึงออกไปสร้างไปกูจะยิงหัวร่วงเลยอะ
สร้างอะไรก่อน
อย่างนี้พุนเลย
เดี๋ยวอันนี้คือท้า1-1เหรอ
ก็มาก็ได้หมดอะ
โอ้โห โคตรปัญญาอ่อนน่ะไอ้ขอทานบัตรฟรีเอ้ย
ไม่แล้วมึงไหวไหมไม่ไหวก็เงียบปากแล้วก็กดออกไปก็แค่นั้น
โอ้ย เดี๋ยวนะ
มาดิ
ไอ้เชี่ยอย่างชอบเลยเสียงไม่ยังแก่เลยอะ
เอาจริงนะไม่ต้องถึงกูหรอกโดนแฟนกูยิงก็ตายหาแล้วไอ้มึงอะ
ใช่เปล่า
ไหวเปล่ากับผู้หญิงไหวเปล่ามึงอะ
โอ้โหสภาพเนาะเดี๋ยวนะเฮ้ย
มาดีมาดี
เอาป่ะเฮ้ยได้เดี๋ยวผมตบให้ดูว่าแฟนพี่เอาป่ะ
โดนเขาตบไปเลยเฮียจะร้องเป็นเด็กอีก
มึงมาเลยไอ้สัตว์มึงมา
ใช่เปล่าใช่เปล่าแบบ
เดี๋ยวมึงดูอีเด็กเฮียนนี่ร้องคอยดู
ไอเด็กเป็ด
เฮ้ย
นั่งอยู่ด้วยกันโอ้โหสภาพเนาะเล่นเกมด้วยกันเดี๋ยวมารุมด่าคนอื่นนี่
แล้วมึงกดดำควยเลยอะ
เอาแล้วมันด่าทำส้นเตอะไรอะครับ
แล้วเป็นไรอ่ะพ่องตายเหี้ยเด็กนี่
ใช่ครับว้าวรู้ได้ไงว่าพ่อผมตายครับเนี่ยอย่างเก่งเลยแม่งโคตรตึง
เดี๋ยวกูส่งมึงไปนอนลงกับพ่อมึงเดี๋ยว
เยสเคพี่แม่งโคตรตึงเลยว่ะเก่งแค่ในเกมปะเนี่ย
ออกไปออกไปจะเล่นก็สร้างไม่เล่นก็ออกไป
เก่งแค่ในเกมปะเนี่ย
รำคาญ
เฮ้ยพี่ท้าผม1-1เดี๋ยวจะให้ผมเล่นกับแฟนพี่ใช่ปะ
กับใครก็ได้กับกูก็ได้มึงไหวกับกูมันอะคิดว่าไหวไหมได้
เฮ้ยพี่คนไหนอะพี่คนไหนก่อนโยริจิไอ
มึงแอดมาเลยทั้งสามตัวเลยมึงแอดมาเลยของกูหมดอะ
เยสเคเอ้ยของพี่หมดเลยเหรอ
มึงเลือกมาดิ
เยสเคอย่างจนอ่ะแม่งทั้ง3ตัวยังไม่ได้ขาธงกูเลย โอ้โหสภาพเนาะไอดีแม่ง3ตัวยังไม่ได้แค่ขาธงอะเอ้ยอย่างไก่อย่างกากเลยอะ
เฮ้ย ออกไปไป
ออกไปไหนจะเล่น
จะเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ออกไปไป
จะเล่นไม่เล่นสรุปเนี่ยจะเล่นไม่เล่นเนี่ยถามพี่เนี่ยจะเล่นหรือเปล่า
จะเล่นก็ออกไปสร้างไปมึงอ่ะ
เนี่ยพี่ไอดีพี่3ตัวนี้ได้ท่าไอ้โง่ๆอันนี้อย่างเนี้ยที่ผมกดเนี่ยได้ยัง เนี่ยไอ้ท่านี้ด้วยไอ้ท่านี้ด้วยได้ปะได้ปะเนี่ย
ก็มีนะก็มี แค่ถ้าปืนเจ็ดอ่ะกูก็มีนะทำไม
เดี๋ยว มีแต่ท่าเก่าๆไอ้เชี่ยสภาพอย่างไก่เลยอย่างจนอ่ะ
กูแค่ไม่ได้ใส่มาเฉยๆครับ
เฮ้ยพี่อย่างเน่าเลยอ่ะไอ้เชี่ยมีแต่ท่าเก่าๆอย่างเน่าอ่ะไอดีอ่ะ ไอดียังโง่อ่ะ
ปากมึงยังแซ่บเลย
ให้ฟรีผมยังไม่เอาอ่ะพี่ ไอ้เชี่ย
มึงอยากไปนอนกับพ่อมึงไหมเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาธงเนี่ยปักหน้าลงศพพ่อมึงเนี่ย
ไอดีกากเกินโอ้โคตรกระจอกเลยอ่ะเนี่ยขาธงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
มากับกูสักเกมมาไอ้เหี้ยกับกูสักเกมมามึงไป
ขนาดแบบ ขาธงเนี่ยยังไม่มีปัญญามีเลยพี่เฮ้ยอย่าแบบ
จะเล่นก็ออกไปสร้าง
อย่าขอทานนี่หยุดขอทานได้ไหม
ไม่เล่นเดี๋ยวกูจะเตะนะเตะนะไม่ไหวละ
หยุดขอทานได้เปล่า ถามก่อนว่าหยุดขอทานได้เปล่าเดี๋ยวผมจะไปสร้างให้
แล้วมึงจะเล่นไหมกูถามแล้วมึงจะเล่นไหมมึงคิดว่ามึงไหว
เล่นได้ ผมไหว
มึงมีของมีแค่ปัญญาเติมอ่ะกูถามจริง
เย็ดเคเอามาดิมาดิมาดิ
ถ้ามึงมีแค่ปัญญาเติมมึงไม่เล่นก็ได้มึงก็แค่กดออกไป
เย็ดเค
แค่นั้นแหละ
โอ้โหเสียงยังแก่แอดไปแล้วทั้ง3ตัวเนี่ยโคตรเสนียดมือเลยว่ะพี่
กูต้องกดรับใช่ไหมเนี่ย
แล้วแต่มึงเลยครับพี่ แล้วแต่มึงเลยครับพี่ตามสบายครับผม
ไม่รับได้ไหม
เฮ้ยแต่ผมอยากเล่นกับแฟนพี่อะดิได้ป่ะได้ป่ะพี่สาวได้ป่ะ พี่สาวครับ
มาดิมึงมาเลยไอ้สัตว์
ได้ใช่ไหมได้ไหมผมเล่นกับพี่ไหมสรุปอุ้ยร้องด่าคนอื่นเด็กเปรตสภาพ
ไอเด็กเป็ด มาเลย
เดินด่าควายโง่
เนาะไอ้เชี่ย สภาพจัดอะด่าคนอื่นเด็กเปรตงั้นพวกพี่ก็ไอ้แก่เปรตอะดิอุ้ยเจ็บจี๊ดว่ะพี่
มึงมาเหอะมึงมาเหอะไอเด็กน้อย
อ่ะได้เดี๋ยวผมออกไปสร้างให้โอเคปะ
มาเลยมึงมาเลย
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมออกไปสร้างให้แล้วกันครับไปแล้วไอ้พวก
ทรงเอจัดไอ้เหี้ยนี่
ไอ้แก่ไปก่อนนะครับพี่ แล้วคือแบบผมกดแค่ท่าเนี้ยแทนที่แบบบอกว่าหยุดได้ไหมหยุดกดท่านี้ได้ไหมแบบบอกดีๆอ่ะเนาะผมก็หยุดให้แต่แบบมาด่าผมอะไรเงี้ย สภาพแล้วแบบคอมกระตุกแล้วร้องแบบจะตบคอม Shopee เยสแค่คอมตัวเองเปล่า Shopee เนี่ยอย่างชอบเลยครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไป1-1กับไอ้คู่ผัวเมียเมื่อกี้ดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับซื้อปืนก่อนแล้วกันนะครับผมจัดไปเฟี้ยวๆเลยนะครับทุกคน Desert Eagle ครับแล้วก็ SKS ดีกว่านะครับ แล้วก็เกาะ4ครับไอวอลเห็ด2อัน ไปทุกคน let's go ครับผม อันนี้คือผมเล่นกับสาวคนนั้นนะครับที่ด่าผมเนี่ย อยู่ไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอเย็ดแค่เอาว่ะ เล่นไฮไลท์เป็นด้วยว่ะ เย็ดอย่างตึง เชี่ยอย่างเอาว่ะ เฮ้ย
Nope.
หัวโยกครับ ไปหวั่นนะน้อง ปักธงไปหนึ่งที เฟี้ยวเฟี้ยวเลย ไปครับทุกคน
Nope.
ต่อกันเลยครับผม เล่นกับสาวนี่มันมันจริงๆนะครับ แล้วคือผมก็งงนะ ไอ้ตี้เมื่อกี้ มันไม่ทักไอ้กางเกงที่ผมใส่อยู่เลยเว้ย มันเป็นของที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะ สงสัยแบบมันไม่ค่อยเตะตาเนาะกางเกงตัวนี้ แต่เท่นะ กางเกงวัยรุ่น taste ดีนะครับ ไปทุกคน let's go ต่อดีกว่านะครับ ยิงให้ยับฮะยิงให้ยับ เชี่ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ อ้าว หัวโยก อะไรอ่ะ easy จังวะ easy เกิน บางทีอ่ะเนาะ ง่ายเกินไปเปล่า ไปต่อครับทุกคน let's go let's go แล้วคือ EP นี้นะครับ ด่ากันมันจัดเลยนะครับทุกคน let's go ครับผม ปล่อยตัวโคตรนานเลย ไม่ค่อยทันใจวัยรุ่นสมัยนี้เท่าไหร่นะครับ ใจร้อนครับทุกคนใจร้อน ไปทุกคน ต่อครับผมต่อครับต่อครับ เฮ้ย อย่างตึงว่ะสาวโคตรตึงว่ะ สเต็ปอะไรของเขาวะ หัวโยกครับ ผมไม่ตั้ง ice wall เลยนะเนี่ย ตึงเกินไปเปล่า เล่นแบบว่าไม่ตั้ง ice wall ครับทุกคน ของจริงบอกเลยของจริงจัด เล่นกับสาวเงี้ยต่อให้หน่อยละกัน ถ้าผมใช้ลูกซองน่าจะไปหวันนานเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นแค่ SKS นะครับทุกคน ถือว่าต่อให้ไก่นะครับ ไปต่อครับ
Nope.
Let's go let's go ผมจะรีบปิดเกมแบบให้ไวเลยนะ
มิ
อยากปิดเกมไวๆนะครับทุกคนจะได้แบบว่าไปคุยกับคู่ผัวเมียนี้ด้านหน้าล็อบบี้ต่อนะครับ
Nope.
อยู่ไหนจ๊ะอีหนู อุ้ยเจ็บนะ หัวโยกครับ ปักธงแล้วก็เต้นหน่อยละกันนี่เต้นไปเต้นไปตึงๆ โอ้โห 4-0 แล้วว่า EP นี้จะ 7-0 หรือเปล่านะ รอลุ้นกันนะครับทุกคน ไม่ไหวเลยนะด่าพ่อด่าแม่คนอื่นเนี่ยสงสัยแบบ มันแม่งไม่มีพ่อว่ะช่วงนี้รู้สึกว่าผมโดนด่าพ่อล้อแม่บ่อยอยู่นะจริงๆบ่อยมากนะครับทุกคน ไอ้ตอสก็เพิ่งแบบว่าลั่นด่าแม่ผมไปนะทุกคนตอนไปเล่นกับมาล่าสุดเนี่ยอย่างชอบเลย เป็นไรวะเนี่ยกับพ่อกับแม่กูนี่ พวกมึงเป็นอย่างกันนี่ เย็ดเคสแนปว่ะสแนปว่ะ เฮ้ยสแนปเอาเรื่องอยู่นะ เล่นสแนปเนี่ย หัวโยกครับปล่อย skill มาเพื่อ งงปล่อย skill ทำไมฮะอีแก่ ท้อว่ะกูนี่ ท้อเลยอ่ะ ปล่อย skill มาเฉยงงเลยอ่ะ แล้วคืออันนี้ผมไม่ได้เอา skill กดมาด้วยนะ ผมเอา skill เล่นไฮไลท์ล้วนๆมาเลยนะครับทุกคน แบบว่าวิ่งไวจัดอะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ลูกซองนะ ก็เลยรู้สึกว่าแทบไม่ได้ใช้ skill ลูกซองสักเท่าไหร่นะครับ ไปต่อครับทุกคน let's go ตอนนี้เสียงพี่ท็อปก็ยังไม่ได้หายดีเนาะ เนื่องจากว่าไม่สบายนั่นเองนะครับทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะก็น้องๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
Nope.
เฮ้ยเริ่มตึงว่ะสาวเริ่มตึงให้ผัวเล่นให้ปะเนี่ย ผมจำได้นะตอนแรกด่าสู้ผมไม่ได้แล้วให้ผัวมาช่วยด่า อันนี้แบบว่าเล่นสู้ผมไม่ได้ปุ๊บให้ผัวมาเล่นให้ปะเนี่ย เฮ้ยดูทรงนี้น่าให้ผัวเล่นให้นะนี่ หัวโยกครับ ให้ผัวเล่นให้ชัวร์กูดูทรง รู้เลยทุกคนคิดแบบพี่ไหมให้ผัวเล่นให้เกมเนี้ยตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นน่าจะให้ไอ้ผู้ชายที่ด่าผมเล่นให้อยู่นะครับ สู้ไม่ได้แล้วให้ผัวช่วยโอ้โหชอบว่ะเหมือนตอนนั้นเหมือนกันที่ด่าสู้ผมไม่ได้แล้วนะฮะ เหมือนตอนนั้นเหมือนกันที่ด่าสู้ผมไม่ได้แล้วให้ผัวมาช่วยด่าอันนี้ก็ไม่เอานะ โคตรฮาเลยอ่ะ อะไรวะคนเราสภาพเนาะ ไปครับทุกคนไปครับ เอาหัวโยกเฉยอะไรอ่ะ easy เกินไปเปล่า
Nope.
เดี๋ยวนะมัน easy เกินไปเปล่าครับทุกคน เฮ้ย 70 แบบง่ายๆเลยนะครับ ท้อว่ะง่ายเกินบอกเลยว่าง่ายเกินนะครับ EP นี้ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปด่าไอ้พวกนี้หน้าล็อบบี้กันต่อดีกว่านะครับ EP นี้ก็ปิดไป7หัวตึงๆนะครับทุกคนก็ 70 เนาะ damage ก็ 2,194 นะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้สองผัวเมียนี่หน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผม Let's go ครับทุกคน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ท็อปก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับขอชวนไอ้สองผัวเมียเมื่อกี้เข้ามาก่อนละกันนะครับทุกคนอยู่ไหนวะ อยู่นี่ไงตบคอม Shopee ยัดเคชวนมาเลยดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับเปิดไมค์คุยเลยละกัน ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อะไรมึง
เฮ้ยพี่สาวพี่แพ้ผม 70 เลยนะพี่
ทำไมอะแล้วมันเป็นไรอะ
เปล่าครับพี่เฮ้ยพี่สาวผมถามได้ไหมไอ้2เกมสุดท้ายเนี่ยพี่ให้ผัวเล่นให้ป่ะแบบว่าจู่ๆแบบมันก็ตึงมือขึ้นมากระทันหันอะไรเงี้ย
แล้วมึงเป็นไรกูเล่นแล้วมึงเป็นไรกลัวเหรอหวั่นเหรอ
เออ
ไม่ได้กลัวครับพี่แค่แบบมันกากเกินนะพี่
มึงไหว
หวั่นหวั่นไอเด็กนี่หวั่น
ไม่ได้หวั่นครับพี่ชายพี่ใจเย็นก่อนดี
Nope.
ไอ้เด็กเป็ดนะ
ไปไหนก็ไปไปมึงอะไปไหนก็ไป
ไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวนะแพ้แล้วแบบจะหนีง่ายๆเลยเหรอพี่
เออ
หนีอะไรครับไม่ได้หนีไม่อยากเล่นกับสบายมึงอะ
เย็ดเคเดี๋ยวนะด่าคนอื่นสว่าตัวเองเปล่าสว่าเนี่ย
เด็กมันออกไปเถอะ
เตะได้ไงครับผมหัวห้องครับพี่ชายเตะไงก่อน
ไปละ
ออกไปออกไปออกไปรถเพื่อนแม่งไม่ได้รำคาญ
ไอเด็กเป็ดเด็กเป็ดเด็กเป็ด
โอ้โหสภาพน้อยพวกเนี้ย
ไปละไอ้เหี้ย
ด่า แต่คนอื่นไปเหอะครับเดี๋ยวยุบห้องให้ก็ได้ครับ
ไอเด็กเวนไอเด็ก
อะไรของพวกมันวะทุกคนมาด่าผมไอเด็กเวรยังชอบเลยนะครับ อะไรกันครับเนี่ย EP นี้ผมมาเจออะไรเนี่ยเจอคู่รักปากดีเหรอผัวเมียปากดีโอ้โหด่ากูซะยับเลยแล้วคือแบบด่าแรงด้วยนะประเด็นน่ะแต่ว่าผมก็ไม่สะทกสะท้านอะไรอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ EP นี้นะครับชนะไป 70 นะครับผมก็ตึงๆเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
Nope.
และก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว